ช่วงเวลาแบบนี้ที่ทั่วโลกกำลังพยายามที่จะหาทางรับมือกับโควิด สิบเก้า ถือว่าเป็นการแข่งขันระดับภาครัฐเลยนะคะคุณวราวิทย์ เพราะว่าใครได้ก่อนก็จะถือว่าสามารถสร้างภูมิคุ้มกันภายในประเทศได้ก่อน แต่ว่าอีกด้านหนึ่งก็กำลังมีกระแสความเป็นห่วงจากพันธมิตรวัคซีนนะคะที่ตั้งขึ้นมา สะท้อนความเป็นห่วงว่าการขับเคลื่อนเพื่อเร่งให้ได้วัคซีนในช่วงเวลานี้กับพยายามที่จะกลับเหมือนกับเป็นการตอกย้ำปัญหาความเหลื่อมล้ำระหว่างประเทศด้วยค่ะ โดยขณะนี้ทั่วโลกได้รับรองการเข้าถึงวัคซีนไปแล้ว เจ็ดสิบเก้า ประเทศนะคะ และได้กันไปทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านโดส จากฐานข้อมูลของสำนักข่าวบลูมเบิร์ก รายงานว่าแต่ละวันกระจายได้ หกจุดหนึ่งเก้า ล้านโดสค่ะ ในสหรัฐคนอเมริกันจำนวนมากก็ได้เริ่มได้รับวัคซีนแล้วอย่างน้อย หนึ่ง โดส และที่สหรัฐกระจายวัคซีนไปได้แล้ว ห้าสิบหก ล้าน โดสนะคะ โดยประมาณค่ะสัปดาห์ที่แล้วสัปดาห์เดียวสหรัฐฉีดไปได้ประมาณ หนึ่งจุดหกเจ็ด ล้านโดส และถ้าทำได้ในอัตราความเร็วเท่านี้ ก็จะใช้เวลาประมาณ แปด เดือนค่ะ ที่จะให้วัคซีนได้ครอบคลุมประชากร เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนสหรัฐ วัคซีนไฟเซอร์ไบออนเทคได้รับการรับรองให้ใช้ทั่วอเมริกาเหนือและยุโรปและตะวันออกกลาง และได้เริ่มฉีดวัคซีนไปแล้วใน เจ็ดสิบเก้า ประเทศ ขณะที่จีนรัสเซียก็อนุมัติวัคซีนในประเทศตัวเองไปเมื่อเดือนกรกฎาคมและสิงหาคมปีที่แล้วก่อนที่จะเริ่มใช้กันหลายล้านโดสแล้วนะคะ นับมาจนถึงวันนี้ แต่ละวันคนทั่วโลกได้รับวัคซีนกัน หกจุดหนึ่งเก้า ล้านโดสค่ะ แต่ถ้ายังมีความเร็วเท่านี้อาจจะต้องใช้เวลาประมาณ สี่จุดเก้า ปี เพื่อให้ครอบคลุมประชากรโลกประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะให้ทุกคนได้ประมาณ สอง โดสนะคะ ซึ่งเป็นโดสที่พอเพียงสำหรับการสร้างภูมิคุ้มกัน อิสราเอลนี้ได้รับการยอมรับว่าให้วัคซีนได้รวดเร็วกว่าประเทศอื่น ทุกวันนี้ฉีดไปแล้วนะคะ จากประชากรสมมุติว่า หนึ่งร้อย คน อิสราเอลฉีดไปได้แล้ว เจ็ดสิบสี่จุดเจ็ด โดสค่ะ และถ้าเทียบจำนวนภาพรวมระดับโลก จากวัคซีนที่กระจายไปแล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านโดส สหรัฐฉีดไปแล้ว ห้าสิบหก ล้านโดส จีน สี่สิบ ล้านโดส อี ยู ยี่สิบสอง ล้านโดส อังกฤษ สิบหก ล้านโดส อินเดีย แปดจุดเจ็ด ล้านโดส อิสราเอล หกจุดเจ็ด ล้านโดส ถือว่าสูงมากนะคะ เมื่อเทียบกับประชากรอิสราเอล และอินโดนีเซียเป็นชาติในอาเซียนได้ไป หนึ่งจุดหก ล้านโดสค่ะ แต่ละประเทศก็กำลังเร่งเครื่องกันอย่างเต็มที่ขณะที่ประชากรโลกมีทั้งหมด เจ็ดพันแปดร้อย ล้านคน แต่ก็เป็นความหวังเดียวนะคะสำหรับการได้วัคซีนที่จะยุติการระบาด ซึ่งขณะนี้มีคนเสียชีวิตไปแล้วไม่ต่ำกว่า สองล้านสองแสนคน สัปดาห์ก่อนมีการจัดตั้งพันธมิตรวัคซีนเพื่อประชาชน ซึ่งเป็นความร่วมมือของ Oxfam ยู เอ็น เอดส์ และ Global Justice Now ที่ระบุว่าปัญหาการกระจายวัคซีนเนี่ยเป็นเพราะว่ามีกลไกปกป้องทรัพย์สินทางปัญญา ก็เลยต้องการที่จะกระตุ้นให้มีการแก้ปัญหาเรื่องนี้นะคะ โดยตัวแทนจาก Oxfam ระบุว่าสถานการณ์ความไม่เท่าเทียมแบบนี้ไม่ยุติธรรมมาก และไม่น่าจะเป็นแนวทางเพื่อรับมือกับโรคระบาดในระดับโลก ขณะที่สมาคมหอการค้านานาชาติคาดการณ์ว่าการแข่งขันให้ได้วัคซีนเข้าขั้นชาตินิยม และกำลังส่งผลให้เกิดความสูญเสียทางเศรษฐกิจสูงถึง เก้าจุดสอง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐในระดับโลกค่ะ
ข้อมูลที่หลั่งไหลเข้ามาว่าแต่ละประเทศฉีดวัคซีนไปเท่านั้นเท่านี้เนี่ยอาจจะยิ่งเพิ่มแรงกดดันให้กับรัฐบาลไทยนะครับเพราะฉะนั้นคุณอนุทินถึงได้ย้ำวันนี้เพื่ออาจจะลดกระแสอย่างหนึ่งว่ายังไงล็อตแรกจะเข้ามาในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้แน่นอนนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่ฝ่ายค้าน